ผมพันตำรวจโทสดใส พงษ์ทรัพย์ ตัวแทนผู้เกษียณอายุราชการ ขออนุญาตลอดซุ้มครับ
เชิญ
ไกลสุดฟ้า ก็ไม่สามารถกั้นเรา แค่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่การได้รักเธอ นั่นคือของสำคัญกว่า และมันมีค่ามากเกินกว่าสิ่งไหนๆ ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวนเรื่องราวของเธอตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจ จะได้ไม่ลืมเธอ ปลายขอบฟ้า กับระเบียงที่เราเคยนั่งมองท้องฟ้าด้วยกัน ต้นไม้ต้นนั้น จะดูแลรักษามัน แทนความคิดถึงเมื่อเธอไม่อยู่ตรงนี้ ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวนเรื่องราวของเธอตลอดไป จะจำเธอไว้และรักเธอไปอย่างนี้
ผู้เกษียณอายุราชการ และผู้ที่เข้าโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพล ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาผมในฐานะผู้นำสูงสุดของหน่วยงานแห่งนี้ ได้ตระหนัก รู้ดีว่าท่านทั้ง 24 นาย ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ เสียสละเวลา ที่จะอยู่กับครอบครัว มาปฏิบัติหน้าที่ราชการที่ได้รับมอบหมายอย่างสุดกำลังความสามารถ ส่งผลให้เกิดประโยชน์กับหน่วยประเทศชาติและประชาชนอย่างมากมาย เหมาะสมกับฉายานามที่ผมและเพื่อนข้าราชการตำรวจในสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 3 ได้มอบให้กับพวกท่านว่าเป็นวีรบุรุษค่ายศรีสกุลวงค์ บัดนี้ภาระหน้าที่ในงานราชการของท่าน ได้สิ้นสุดลงแล้ว ผมขอแสดงความยินดีและขอส่งมอบ สามี คืนให้กับภรรยา ขอส่งมอบพ่อคืนให้กับลูก ขอส่งมอบ คุณตาคุณปู่ให้กับหลานๆ เพื่อท่านจะได้กลับไปทำหน้าที่ อีกหน้าที่หนึ่งนอกเหนือจากหน้าที่ราชการ
ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากประทับตรึงตราจนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจเพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง
เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฝังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู้ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญาสร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
ผมมีความประทับใจมากครับ วันนี้ที่จัดงานให้พวกผม ครับขอบคุณท่านผู้กำกับนะครับ แล้วก็ทีมงานตชดเรานะครับ เห็นความสำคัญของพวกพี่ๆก็ พี่คือไลค์ให้เลยผู้กำกับวันนี้คือสุดยอดครับสุดยอดของความเป็นนาย
จะได้ไม่ลืมเธอ